กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links ครับ โดยคลิปนี้เราจะมาแนะนำ deck ราคาถูกครับผมนะ แต่ถามว่าเก่งไหมคำตอบก็คือไม่ครับ แต่ความสนุกครับผมถือว่าสนุกมากเลยนะครับ และก็จัดได้ง่ายมากครับผมนั่นก็คือ deck นักระบำใต้น้ำหรือ Aqua Tear ได้เองครับ โดยธีมของ deck นี้ครับผมนะก็จะเป็น deck ที่ค่อนข้างจะถือว่าบ้าพลังมากๆ และก็จะเป็นธีมที่ สามารถอัญเชิญ monster ได้อย่างต่อเนื่องนะครับผมนะโดยการใช้ธีมของ deck Link เข้ามาเล่นเนี่ยนะครับผมโดยหลักๆครับผมการ์ด Aqua Tear ครับผมก็จะเป็นการ search หาซึ่งกันและกันนะครับโดยเอฟเฟกต์ครับผมของใบนี้นะก็คือการนำ monster Aqua Tear ครับผมจากใน deck ขึ้นมือนะครับนะ อันนี้นะครับผมนะจะเป็นการ search หาการ์ดอ่าเวทมนต์นะครับผมนะ Aqua Tear ขึ้นมือนะครับนะ และก็ต่อมานะครับผมนะอันนี้จะเป็นการลง monster ครับผม Aqua Tear จากบนมือลงมาในสนามนะครับแบบพิเศษครับก็ทั้งสามใบก็จะมีประมาณนี้นะก็ search monster search เวทมนต์นะครับผมและก็อัญเชิญ monster แบบพิเศษจากบนมือนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะส่วนการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องครับผมนะที่จะมีเล่นกับ deck นี้ครับผมจะมีทั้งหมดสามแบบครับผมเริ่มจากการ์ด field นะครับ field ครับผมก็คือจะทำให้ monster เผ่า Aqua ของเรานะครับผมนะที่เลเวลต่ำกว่าสองพลังโจมตีเพิ่มขึ้น หนึ่งพันสองร้อย นะครับนะ และก็ต่อมาครับผมนะ monster เผ่า Aqua Tear ของเรานะครับผมนะที่ทำการต่อสู้กับฝ่ายตรงข้ามครับขณะต่อสู้กันคำนวณความเสียหายครับผมพลังโจมตีจะเป็นสองเท่านะครับผมนะจากพลังโจมตีดั้งเดิมนะอืม และต่อมานะครับผมถ้าเกิดการใบนี้ถูกทำลายจากสนามลงสุสานเราสามารถนำ monster ที่เป็นเผ่า Aqua นะครับผมนะจากสุสานอัญเชิญเข้ามาในสนามแบบพิเศษครับ อันนี้นะครับผมนะเป็นการเวทมนต์ต่อเนื่องนะครับผมนะที่ถือว่าสำคัญมากเลย monster เผ่าถ้าอาเผ่าน้ำของเรานะครับผมนะจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้นอกจาก monster เผ่าน้ำเท่านั้นนะครับนะและ monster Aqua Tear ของเราครับผมจะไม่รับผลเอฟเฟกต์ครับผมของ monster ฝ่ายตรงข้ามนะครับ ถ้าเกิดการ์ดนี้ตกลงสุสานนะก็จะทำการนะครับผมเลือกการ์ดหนึ่งใบนะครับผมนะที่เป็นเผ่า Aqua ครับผมจากสุสานอัญเชิญเข้ามาในสนามแบบพิเศษครับ ก็จะประมาณนี้นะหลักๆนะอันนี้ก็คือจะทำให้พลังตีเราเป็นสองเท่าอันนี้ก็จะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้นะครับผมและก็จะไม่รับผลเอฟเฟกต์ของฝ่ายตรงข้ามนะครับนะและอันนี้ก็จะเป็นการปั๊มพลังครับหลักๆเลยนะอ่าประมาณนี้นะส่วนที่เหลือครับผมก็จะเป็นการที่เราจะทำการเคาน์เตอร์หรือทำลายการ์ดฝ่ายตรงข้ามมากกว่านะอย่างเช่นการ์ดจิ้มแผงหลังนะครับผมนะไซโคครับเอาไว้ทำลายแล้วก็หรือจะเป็นในส่วนของกับดักครับผมคอกดาวแคกดาวนะครับผมนะเอามาขโมย monster ครับเพราะว่า deck นี้ monster อาจจะน้อยไปนิดนึงบางครั้งเนี่ยเราอาจจะการ์ดบนมือขึ้นไม่ดีก็อาจจะต้องใช้ monster ฝ่ายตรงข้ามยืนเอาตัวรอดเอาไปก่อนครับ ต่อมานะครับผมนะก็เป็นในส่วนของ Aqua Story ครับนะอันนี้เป็นใบแดงเวทมนต์ให้กับดักที่ถือว่าแรงมากนะ โดยการ์ดใบนี้ครับผมก็คือจะสามารถใช้ได้ก็คือเราต้องมีการ์ด monster Aqua Tear ครับผมนะอยู่ในสุสานของเราก่อนจากนั้นเลือกเป้าหมายการ์ดในสนามหนึ่งใบนะครับผมนะการ์ดใบนั้นจะสูญเสียเอฟเฟกต์ครับผมและพลังโจมตีจะเหลือแค่หนึ่งร้อยนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะถือว่าเป็นหนึ่งในการที่แรงมากนะครับนะเพราะว่าใบเนี้ยมันจะทำให้ปิดเอฟเฟกต์ฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยพลังตีเหลือร้อยหนึ่งพอฝ่ายตรงข้ามตีมาเนี่ยก็ใช้งานก็ไม่ยากนะขอแค่มี monster คอเทียตัวนี้นะครับลงสุสานก็ถือว่าใช้งานได้แล้วนะจุดอ่อนของ deck นี้นะครับผมนะก็คือ deck นี้มันบ้าพลังแต่ก็แพ้แผงหลังดังนั้น การเคลียร์นะครับผมนะการใส่ไซโคครับผมก็ถือว่าเป็นทางที่ดีมากอีกอย่างหนึ่งและผมก็ใส่ในส่วนของ Knightmare Phoenix ครับผมเอามาไล่จิ้มแผงหลังฝ่ายตรงข้ามด้วยนะ แล้วก็ monster ที่เราจะใช้บ่อยๆครับผม monster link นะครับผมนะก็จะเป็นตัวของ อ่า deck เพนกวินของเรานะครับนะโดยหลักๆก็จะใช้ monster link ที่เป็น monster ธาตุน้ำสองใบครับพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราสามารถเลือกเป้าหมายนะครับผมเอฟเฟกต์การ์ดใบนี้นะก็คือเลือกเป้าหมาย monster ธาตุน้ำที่มีพลังตีต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย นะครับในสารอัญเชิญเข้ามาในสนามแบบพิเศษครับนะและถ้าเกิดเราใช้เอฟเฟกต์นี้ turn นี้เราจะไม่สามารถอัญเชิญ monster แบบพิเศษได้เลยครับนอกจาก monster ธาตุน้ำเท่านั้นนะครับนะและเกิดการ์ดใบนี้ตกลงสู่สุสานนะครับผมนะจากสนามนะครับเราสามารถเลือกเป้าหมายครับผมนะอันนี้ไม่เกี่ยวไม่ได้ใช้นะอ่าก็ deck แบรี่เนี่ยที่ปล่อยไปก่อนนะครับนะ อ่าแต่หลักๆก็คือเอาทำการขุดครับต่อมานะครับผมนะอันนี้ก็เป็นส่วนของ monster ธาตุน้ำนะครับผมนะ monster ธาตุน้ำของเราครับนะพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าร้อย และ monster ธาตุไฟพลังโจมตีลดลง สี่ร้อย ครับถ้าการ์ดใบนี้ถูกทำลายจากการต่อสู้หรือเอฟเฟกต์การ์ดนะครับผมนะเราสามารถเลือกเป้าหมายการ์ด monster ธาตุน้ำในสุสานเอากลับขึ้นมือได้นะครับ อ่าที่เหลือก็จะประมาณนี้นะฟีนิกซ์ก็ทิ้งการ์ดนะครับผมนะพอลิงก์เสร็จปุ๊บก็ทิ้งการ์ดทำลายการ์ดเวทมนต์กับดักฝ่ายตรงข้ามนะครับผมนะส่วนยูนิคอร์นก็จะเป็นการทิ้งการ์ดเพื่อเลือกเป้าหมายการ์ดในสนามหนึ่งใบเอากลับเข้า deck นะครับ อ่ะประมาณนี้นะหลักๆก็ผมเราก็แค่ลง monster แล้วก็ทำการ link summon นะครับผมนะเป็นใบนี้ตัวแรกก่อนแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ลิงก์ครับทำการดึงการ์ดออกมานะครับผมนะจากสุสานนะครับผมแล้วก็ทำการใช้เอฟเฟกต์ครับ search การ์ดต่ออีกรอบหนึ่งทำให้ deck นี้มี monster กับการ์ดเวทมนต์กับดักเติมมือเสมอนะแล้วเราก็ใช้การ์ดที่เกินมาตัวส่วนนั้นเอาไปทำ combo ต่างๆมากมายนะครับ อ่ะโอเคเราไปดูในส่วนของแนวทางการเล่นกันสักนิดหนึ่งขอย้ำนะครับ deck นี้จัดเพื่อความสนุกนะไม่เก่งเลยนะแต่ถ้าเกิดแล้วก็มันราคาถูกดีนะก็เลยทำให้ถ้าเกิดใครอยากจัด deck นี้ก็สามารถจัดได้ไม่ยากครับผมนะประมาณว่าเบื่อเบื่อ deck meta นะครับผมนะอยากหาอะไรใหม่ๆก็เรา deck นี้ลองไปจัดดูเล่นได้เลยครับ อ่ะโอเคนะครับนะมาดูอย่างแรกกันนะครับผมนะ
負けない。みんながつい
อันนี้ถ้าเกิดขึ้นมืออย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ลงตัวแรกไปก่อนเลยนะ
私手札から魔 法カード発動。
search field มาก่อนนะครับ อ่า search field มานะ
手札からフィールド魔法発動。力を貸して。
ใส่แปะทีเรียบร้อยครับ จากนั้นนะครับผมลงสองดาวครับ
モンスターをツーモンスターコー来て。
แซ็กอ่าเอฟเฟกครับ
モンスターを特殊召喚。
เรียกสองดาวนะครับผมนะลงหนึ่งดาวมาจากนั้นหนึ่งดาวครับผม search เวทมนต์ต่อเนื่องขึ้นมือครับจากนั้นอัญเชิญลิงก์
モンスターをリンク召喚。
อ่านะครับผมนะ
モンスター効果発動。
เอฟเฟกครับดึงหนึ่งดาวไปอีกรอบหนึ่งนะครับ
モンスターを特殊召
แล้วก็ใช้เอฟเฟกครับดึงอีกรอบหนึ่งนะครับนะเห็นไหมทีนี้เราก็มีครบแล้วนะครับ
手札から連続の手札から永続魔法カードターンエンド。
อ่านะครับผมนะประมาณนี้นะ ตอนนี้ monster ของเราก็พลังตี สามพัน ตอนขณะต่อสู้นะครับ
私のターンね。ドロー。
จั่วการ์ดขึ้นมานะครับ เอฟเฟกต์ครับผมดึงการ์ดขึ้นมาต่อนะ
力を貸して。
ลงไปทีครับ
モンスター効果発動。
อ่า
お願い。モンスターをリンク召喚。モンスター効果発動。
อย่างที่เห็นนะครับผมการ์ดในมือเราเยอะนะเราสามารถเอาการ์ดพวกนี้ไปใช้ทำ combo ได้นะ
お願い。モンスター
นี่นะครับผมนะต่อได้เรื่อยๆนะครับ
リバース
เราต้องเปิดก่อนไงไม่งั้นแอนติเกียมันตีแล้วเราจะไม่สามารถเปิดได้เลยต้องเปิดก่อนนะเพื่อไม่ให้แอนติเกียเข้ามายุ่งกับเราครับ
永続魔法発動。お願い。モンスターダイレクトアタック。ターンエンド。
อย่างที่เห็นนะเพราะว่า deck นี้มันแพ้ทางพวกแผงหลังนะดังนั้นเนี่ยเราถึงใส่ไนท์แมร์ครับผมเอามาใช้นะครับ
モンスターは
หูชยันนะครับนะ ดึงขึ้นมือครับ
バトル。さあ、モンスターでダイレクトターンエンドよ。私のターン、力を貸して。
ลงไปครับ
モンスター効果発動。
เสิร์ชขึ้นมือนะครับ
モンスター効果お願い。
อาเชิญเป็นพิเศษครับ เสิร์ชขึ้นมืออีกทีครับอ่าจากนั้นก็อาเชิญลิงก์นะครับไอเออลิงก์มาครับลิงก์สองครับ แล้วก็ดึงเข้าไปอีกทีครับ แล้วก็ใช้เฟกครับผมดึงอีกรอบนึงนะครับ แล้วก็ใช้เฟกครับผมดึงขึ้นไปอีกทีครับ <laughs> มันเยอะไปหมดเลยใช่ไหมอ่าแล้วก็อาเชิญลิงก์อีกทีครับ
バトルよ。決まって。ダイレクトアタック。決まって。ダイレクトアタック。
อ่าก็โอเคนะผลของการเวทมนต์ต่อเนื่องนะครับผมนะมันเลยไม่ทำจำเป็นที่เราต้องเล่นในส่วนของตีมาคอเทียก็ได้นะแต่มันก็ทำให้ monster ธาตุน้ำของเราเนี่ยก็สู้ได้สบายเลยครับ อ่ะไปต่อกันเลยนะครับ ก็อย่างน้อยพลังโจมตีเมื่อกี้ก็ ห้าพัน กว่าแล้วครับนะต้องหา monster ใหญ่กว่า ห้าพัน มาสู้กับเราเลยนะก็ถือว่า รับมือยากนะถ้าเกิดเอาแค่พลังโจมตีอย่างเดียว
い
ไปนะครับเปิดด้วยบูอายนะครับ
私のターンね。ドロー。
จั่วการ์ดขึ้นมาเลยครับแปะฟิลไปก่อนครับ ลงมาเลยครับผมนะดึงครับ
モンスターをドモンスター効果。
อ่าแล้วก็ search ครับ แล้วก็ต่อเลยนะครับ
モンスターをリンク召喚。モンスター効果発動。お願い。
แปะขึ้นมานะครับ ดึงอีกทีครับ
モンスターをモンスター
search ไปอีกทีครับอืมฮึ
手札
แปะฟิลครับ
永続の手札から永続のバトルよ。
แล้วตีเลยครับ
永続魔法
พลังโจมตีก็จะเป็น สามพันสองร้อย นะครับไอ้ สามพันหกร้อย นะครับนะ <laughs> อ่า คือ monster เรานี่พลังตีเฉลี่ย สามพัน up นะครับนะ อ่ะโอเคนะครับนะก็อย่างที่เห็นนะตีไวมาก ย้ำอีกรอบหนึ่ง deck นี้จัดมาเพื่อขำๆนะครับ Mother Chronicle นะ
さあ、デュエル。
อ่ะ มันเป็นเวทมนต์ต่อเนื่องนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราขึ้นมาปุ๊บเราสามารถปอบคว่ำนะก็เอาตัวรอดได้อยู่ เพราะว่าเราแค่ไม่ถูกมันจากการต่อสู้เท่านั้น
このカードタイラント。俺のプライド。タイラントバーストドラゴンのカードをセット。行くぞ。ブルーアイズ。敵を
อ่าโอเคนะครับ สามพันสี่ร้อย นะใหญ่อยู่ จั่วการ์ดนะครับนะใช้เอฟเฟกต์ครับลงแบบพิเศษนะครับ จากนั้นก็ต่อเลยนะ search จากบนมือนะครับ
カードオープン。
ลง negate ครับไม่เป็นไรนะครับนะลงมาต่อครับ แปะอีกทีนึงนะครับ ลงพลังโจมตีครับอย่างที่บอกไปมันมีสุสานอะไรไงเราก็สามารถทำได้แล้ว แล้วก็ต่อเลยนะครับ search ขึ้นมาอีกทีหนึ่งอันนี้ผมใส่แบบหนึ่งนะถ้าเกิดใส่ก็เป็นสามแบบเลย อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมเพิ่มพลังโจมตีสามร้อยนะครับผมแค่นั้นแหละหลักๆครับผมนะ ซึ่งตอนหลังก็รู้สึกว่าไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ครับเดี๋ยวเราเป็น X เอาไปลิงก์เป็นเพิ่มโจมตีเลยง่ายกว่า จะได้เอาพื้นที่ไปใส่อย่างอื่นด้วยอ่านะครับ อ่าฝ่ายตรงข้ามลงมานะครับนะอะไรที่มันไม่สำคัญครับเราก็โยนทิ้งได้นะครับนะไล่กลับเข้ากอไปครับแล้วก็ตีสบายๆครับ อ่าประมาณนี้นะครับนะ ก็อย่างที่เห็นครับผมคอนเซปต์ของ deck นี้นะครับผมนะก็จะมีการใช้เอฟเฟกต์ครับผมได้อย่างต่อเนื่องเพราะว่าเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้เนี่ยมันไม่ได้ระบุว่าเอฟเฟกต์ของตัวเขาอะทำได้แค่ turn ละหนึ่งครั้งนะครับผมนะถ้าตราบใดที่เราสามารถเอาการ์ดใบนี้วิ่งเข้าวิ่งออกจากสนามได้เรื่อยเราก็สามารถใช้เอฟเฟกต์ครับผมของสาย Frontier ได้เรื่อยๆเลยเช่นเดียวกันนะมันเลยทำให้เราสามารถจะสแปมนะครับผมนะ search หาการ์ดขุดการ์ดนะครับผมลงการ์ดได้ไม่ยากเลยครับนะแต่อย่างที่เห็นครับผมว่าธีมของ deck Frontier ก็ไม่มีการ์ดออกมาเสริมอะไรเพิ่มเติมเลยนอกจากล่าสุดก็จะเป็นในส่วนของการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องครับผมใบนี้และก็การ์ดกับดักเอามาเสริมอีกทีนึงนะดังนั้นนี่คืออัปเดตครับผมล่าสุดของ Deck of Frontier ที่ทางเรานำเสนอมานะครับผมนะส่วนการ์ดเนี่ยหาจากไหนได้บ้างนะครับผมนะก็เริ่มนะครับผมในส่วนของการ์ดตี monster ก่อนนะครับผมนะไกอาเจเนซิสนะครับผมนะพวกนี้ก็เป็นการ์ดยุคเก่าอยู่พอสมควรนะอ่าพวกนี้อยู่ชุดของไกอาเจเนซิสนะครับ เผื่อใครเปิดไปเจอก็อาจจะมีการ์ดก็เอาไปจัดดูได้ ส่วนอันนี้การ์ด search field นะครับผมนะก็สามารถใช้นะครับผมในส่วนของเพชรซื้อได้เลยครับผมมันอยู่ในหมวด special ของร้านค้านะครับผมนะอันนี้การ์ดเคลียร์แผงหลังครับผมอันนี้จะใส่แบบไหนก็ได้นะ แล้วแต่นะ อ่าเวทมนต์ field นะครับผมนะเวทมนต์ field เนี่ยก็ไปแลกการ์ดได้เลยนะครับนะ ต่อมานะครับผมนะการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องครับผมอยู่ในชุดของไกอาเจเนซิสครับ อ่าส่วนตัววอลเทียสเตทนะครับผมนะอยู่ชุดของอ่าเคียวิงนะครับ อ่า Crackdown อันนี้แล้วแต่นะครับผมนะใครจะใส่แทนอย่างอื่นก็ได้เหมือนกันนะของผมใส่ Crackdown เพราะว่า deck เราไม่ค่อยมี monster เอา monster ฝ่ายตรงข้ามมาป้องกันก็ถือว่าพอไหวอยู่ แล้วก็ล่าสุดนะครับผมอยู่ในส่วนของเคียวิงเช่นเดียวกันครับนะ อ่ะต่อไปครับผม monster นะครับผมนะสำคัญสำคัญเนี่ยก็จะเป็นตัวของยูนิคอนนะครับผมยูนิคอนก็อยู่ในส่วนของ future นะครับ อ่าฮะ Knightmare Phoenix ครับผมอยู่ชุดเดียวกัน อ่าในส่วนของ มาริเน่นะครับผมนะทิกสตาร์ครับ อ่าต่อไปก็ในส่วนของ น้องดาวปลาดาวครับอยู่ชุดเดียวกันนะครับ อ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะก็ขอย้ำอีกรอบหนึ่งมันไม่เก่งแต่เล่นสนุกแน่นอนเพราะว่ามันธีม search หาการ์ดได้เรื่อยครับใครที่อยากจะหาอะไรแปลกใหม่ก็จัดไปได้เลยส่วน skill อันนี้ตามใจชอบนะแต่ผมใช้ในส่วนของ low level นะครับผมนะเพราะว่า monster เราจะได้ขึ้นมือชัวร์ๆนะครับนะเพราะว่ามันมีแค่สองตัวแหละหลักๆนะจะตัวไหนก็ถือว่าเล่นง่ายทั้งนั้นนะไม่ว่าจะเป็น monster หนึ่งดาวที่ไว้ search ไว้บนกับดักหรือ monster สองดาวครับผมที่เอาไว้สแปมมอนลงเรื่อยๆนะ โอเคครับก็ประมาณนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมจนจบนะหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดถูกใจเจอกันต่อไปคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ